นายกตัวจริงไม่ใช่อนุทินแต่เป็นอนุวินกินรวบประเทศไทยครับ
ผมก็ไม่แน่ใจว่าต้องเป็นรัฐบาลทักเซนหรือฮุนศิลหรือเปล่าถึงจะเป็นแบบที่ท่านมองว่า
เดี๋ยวท่านรัฐมนตรีครับ
ในกรณีการแต่งตั้งคุณไชยชนก ชิดชอบลูกชาย เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม กระทรวงนี้เป็นกระทรวงที่สำคัญ ดูแลโครงสร้างโทรคมนาคมสื่อสารของประเทศ ขับเคลื่อนเศรษฐกิจดิจิทัล ซึ่ง เป็นเรื่องใหญ่ หลายประเทศเขาขับเคลื่อนได้ผลแล้วแต่ของไทยยังงึกงักกักอยู่ ยังขับเคลื่อนเรื่องนี้ไม่ค่อยได้ดี การปราบปราม การฟอกการ fake news การปราบปรามพนันออนไลน์การปราบปรามคอลเซ็นเตอร์ปราบปรามฉ้อโกงทางออนไลน์ ซึ่งเรามีปัญหาเยอะเราต้องการรัฐมนตรีที่มาทำหน้าที่ทันทีทันใด ไม่ใช่มาศึกษางานอยู่ อย่าลืมนะครับ คอลเซ็นเตอร์นี่สร้างความเจ็บปวดให้คนไทยมาหลายปีแต่ละปีคนไทยถูกหลอกลวง โอนเงินไปให้พวกนี้ปีละหลายหมื่นล้าน ผมเชื่อว่า สังคมจะประณาม จะกล่าวขานว่า ท่านไม่ใช่นายกตัวจริง นายกตัวจริงไม่ใช่อนุทินแต่เป็นอนุวินกินรวบประเทศไทยครับ
ท่านครับ
ขอบคุณครับ
ครับคุณก่อแก้วคุณต้องถอนก่อนครับเพราะว่า
ท่านประธานที่เคารพครับ